สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยแพงสวัสดี FC ลาวินสวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้เรามาพ้อกันอีกคลิปหนึงพี่น้องคลิปนี้พูดถึง อีหลาอุ๋งเฮาเก่า เป็นอย่างเขาพูดถึงก็คือ ก่อนจะพูดถึงอีหลาอุ๋งเฮาฝาก FC ทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการเอาข่าวมาเล่าให้พี่น้องฟังครับผม วันนี้จะพูดถึง ความอึ้งอึ้งหยังอึ้ง บรรยากาศแล้วนี่ครับพอโดนหลังคือบรรยากาศทะเลดาวครับพี่น้อง FC มาส่งอีหลาอุ๋งเฮากลับอีสานโดยการ เต็มทนเต็มสังกะสีแล้วการบอสโจเพิ่นก็ จัดทะเลดาวให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง เพื่อที่จะส่ง งานก็คือกับส่งท้ายการทั่วกรุงเทพของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเทื่อนี้ก็เป็นการจัดของ อาจจะเป็นทีมงานเก่าพยัคฆ์ครับที่ได้รับ ที่เพิ่นลองจัดเป็น ทีมงานแบบผู้จัดหน้าใหม่แล้วก็ จากการเบิ่งการหยังของ ที่เขาเบิ่งในช่องต่างๆนะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จพอสมควร เป็นอย่างเขาถึงว่าประสบผลสำเร็จก็เพราะว่า หนึ่ง แต่ละงานที่เพิ่นเฮ็ดนี่คนเต็มสังกะสีอาญาเด้พี่น้อง คนเต็มสังกะสีแล้วก็ตลาดโชคอำนวยนี่ก็คือว่าเป็นงานของ ทีมงานเขาพยัคฆ์ที่เพิ่น เป็นผู้พิคำว่าความหมายคือเป็นผู้พิทักษ์ของพ่อหลวงผู้บุญครับ ทีมงานนี่เป็นทีมงานของ FC สาวน้อยเพชรแพงโดยตรง ก็ถือว่าตามที่ผมเบิ่งก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ พอสมควรหลังจากที่ งานสองงานมาแล้วก็เบิ่งตลาดโชคอำนวยครับตามที่เบิ่งเขาเบิ่งไลฟ์สดทุกช่องทาง ทุกหล่องสร้างแล้วก็ตามเบิ่งในช่อง YouTube ต่างๆที่พันธมิตรของสาวน้อยแพงหรือว่า JO2 JO1 ที่เขาลงให้เราเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ ถือว่าเซอร์ไพรส์ให้การต้อนรับทุกเก่าสาว FC สาวน้อย FC อีหลาเองก็ ยึดการให้การเหนียวแน่นอยู่เก่า จนได้จัดทะเลดาวพี่น้องจัดทะเลดาวส่งท้าย สาวน้อยแพงกลับอีสานบ้านเฮานั่นคือมันคืนวันที่20 23เนาะพี่น้องคือวันที่23อยู่ ตลาดโชคอำนวยสมุทรปราการ ตอนนี้วงสาวน้อยเพชรแพงก็ถือว่า มาปัง FC เหตุการณ์ต้อนรับเพิ่ม ไปทวีคูณขึ้นเพราะหยังเพราะว่าหนึ่งครับสากที่สาวน้อยให้เขามาจอบวกกับจอ LED บวกกับจอ LED เข้ามาแล้วก็บวกกับการทันสมัยการเล่นลูกเล่นต่างๆนี่ สาวน้อย number one พี่น้อง สาวน้อย number one ก็เลยมี FC หลายๆเข้ามาอยากรู้อยากเห็นว่า ช่วง EDM นี่สมันขนาดใด ก็จะจัดจะมีช่วง EDM เลยกับช่วง ก่อนที่ลาออกนี่นะครับ ก็เลยเป็น FC ก็อยากเห็นอยากเห็นว่า สาวน้อยเพชรแพงว่าฤดูกาลนี้ ปังส่ำใด กะคลิปนี้ เราเอาความเคลื่อนไหวของอีหลาอีมาฝากก็คืออึ้งกับทะเลดาวบรรยากาศเก่าๆกลับมาอีกแล้วพี่น้องบรรยากาศเก่าๆที่สมัยอีหลาดังใหม่ๆตอนนี้ ก็ดังคือเก่าคนก็ FC ก็ให้การต้อนรับอยู่คือเก่า ทะเลดาวกลับมาอีกนี่แหละครับ ความเสมอต้นเสมอปลายของอีหลาความปังของอีหลาของอีกและความ ทันสมัยของสาววงสาวน้อยเพชรแพง กะมี FC อยากให้ติดตามอยากเห็นแต่ละ อยากรู้ว่าวงนี้เป็นไง FC ใหม่ผู้แต่วงแต่ FC เก่าก็ฮู้อยู่ว่าสาวน้อย เสดิร์ดส่ำใดม่วนส่ำใด เห็น FC บ่นมาว่า เวลาในกรุงเทพมันจำกัดนะพี่น้องกำลังสมมวลแล้วก็มีการเลิกตี 1ตี 2สี่ มันก็เลยค้างคา มันบ่คือแถวอีสานบ้านเฮา มันจอดแจ้งมาพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอาความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรแพงก่อนจะทั่ว กรุงเทพ ตอนทั่วกรุงเทพขึ้นสุดท้ายแล้วก็กลับอีสานพี่น้องเดี๋ยวจะกลับมาใหม่อีกประมาณพุ่นล่ะท่านว่ากะผู้ใดบ่ทันไปเบิ่งก็ให้ไปเบิ่งหน้าเวทีเด้อครับว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำมาวันส่ำใด การันตีได้เลยหมอลำเพลินอันดับหนึ่ง หรือไผจะเถียงคอมเมนต์มาครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ